เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป วัดกาลีฆาฏนะคะ ในช่วงนวราตรีค่ะ เราเลือกที่จะมาช่วงเช้าตรู่ก็คือตีสามครึ่งนะคะ ก็ช่วงนี้วัดจะปิดประตูทั้งหมดเลย แต่ว่าจะมีประตูเดียวเท่านั้นที่เปิดอยู่ ให้เฉพาะคนที่ดิวทำพิธีในช่วงเช้าเอาไว้ค่ะ นี่นะคะก็คือเราไปถึงวัดก็เจอเป็นเหมือนมาเฟียนะคะ ซึ่งแบบสั่งให้ปิดประตูวัดนะคะ แล้วก็ บอกให้เราต้องจ่ายเงินค่าเข้า หนึ่งพัน รูปี ซึ่งบิวก็ไม่อยากมีปัญหามากนะคะ พอรีบเข้าไปทำพิธีก็เลยตอบตกลงว่า โอเค ฉันจะให้คุณ หนึ่งพัน รูปีนะ เขาก็เลยแบบยอมเปิดประตูให้เราเข้าไปค่ะ ก่อนเข้าไปก็จะซื้อดอกไม้ไปคล้องพระแม่สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ เดินเข้าไป ชมพระแม่จากจุดด้านบนก่อนนะคะ ได้รับการเจิมก่อนที่จะลงไปทำพิธีด้านล่างค่ะ พิธีมังคลาอารตีคือการบูชาพระแม่ในช่วงเช้ามืด เป็นเวลาตั้งแต่ตีสามถึงตีห้านะคะ ก่อนวัดจะเปิดเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่พลังงานของพระแม่กาลีฆาจะบริสุทธิ์ แล้วก็อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความเมตตาค่ะ เคยอ่านจากในตำรานะคะ จนวันนี้ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ย บอกเลยว่าพลังงานแตกต่างจริงๆทุกคนค่ะ ถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้มาเข้าร่วมพิธีเช้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็จะมีดีเทลค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับการประสานงาน การติดต่อ การพูดคุยนะคะ แต่ว่ามีหลักหมื่นแน่นอนค่ะ ในการเข้ามาทำพิธี แล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้งจะสามารถบันทึกคลิปหรือบันทึกภาพแบบนี้มาได้นะคะ ขึ้นอยู่กับดวงจริงๆค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มีโอกาสบันทึกภาพ แล้วก็ได้ของกำไรต่างๆของมงคลกลับมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ
เราได้กำไรมาด้วยนะคะ แล้วก็ รายชื่อของเพื่อนๆทุกคนดวงคำอธิษฐานขอพรเนี่ยอยู่ด้านในวิหารพระแม่ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้รับพรนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็ออกมาทำพิธีส่งน้ำองค์ศิวลึงกรรมนะคะ ซึ่งก็เป็นศิวลึงที่เป็นตัวแทนแห่งองค์พระศิวะมหาเทพค่ะ ขอพรในเรื่องของสุขภาพ ความสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวนะคะ แล้วก็พลังงานที่ดีจากองค์พระศิวะเจ้าค่ะ แล้วก็มาสักการะพระแม่มนัสสานะคะ เป็นเทวีแห่งอสรพิษค่ะ ธิดาอีกคนหนึ่งของพระศิวะค่ะ ชาวเบงกอลมีความเชื่อว่าเวลาสักการะท่านนะคะ จะปลอดภัยจากพิษร้ายค่ะ แต่จะบอกว่าคนที่นั่งอยู่เนี่ยพิษร้ายมากเลยนะคะ ทุกคนดูนะ ปึ้ง ชีโดนสาดน้ำใส่ <laughs> ชีโดนสาดน้ำไล่นะคะ เออ ก็เลยคิดว่าเออสงสัยชีจะหิวก็เดินไปคุยกับชีหน่อยแล้วก็ให้เงินชีไปหนึ่งแมตช์ห้าสิบรูพอแหมสาดน้ำใส่ฉันเอาไปห้าสิบรูก็พอค่ะ ใครมีเงินเยอะๆนะคะ มา kalighat ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องใช้แบบทั้งสติปัญญาทั้งสมอง คือจะให้อย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ แต่ลุงคนนี้พาเราเข้ามาก็จริงทุกคน คือเขาแค่เปิดประตูให้ แต่ว่าการบริการต่างๆอ่ะ บิว บิว บิวดีลไว้ทั้งหมดเองนะคะ แล้วก็เขาพาเราเดินอ้อมวัดเลย ไปทำพิธีจุดนั้นจุดนี้ บิวก็อ่ะปล่อยให้นางพาเราไปทำ แล้วก็ แล้วก็ให้เท่าที่เราอยากจะให้นะคะ แล้วก็พอตอนออกมาเนี่ยเจอปัญหานิดนึงตรงที่ว่าตกลงกัน หนึ่งพัน รูปีใช่ไหม แล้วก็ชีบอกว่าอ่าเธอเข้าไปสองคน เธอต้องจ่ายฉัน สองพัน รูปี นี่ นี่คือ นี่คือเทคนิคของคนอินเดียนะคะ คือมีการเรียกเพิ่มอะไรต่างๆ บิวก็ไม่ได้ว่าเราดีลกันไว้ที่ หนึ่งพัน รูปี บิวก็สะดวกที่จะให้ หนึ่งพัน รูปีนะคะ ชีก็พยายามต่อต่อไปต่อมา ชีบอกโอเคไม่เป็นไร งั้นเอามาเพิ่มอีก ห้าร้อย รูปีก็ได้นะคะ สุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะให้ไปเหอะ จะได้แบบจบๆ จะแบบอยากกลับบ้านอยากนอนแล้วนะคะ จะได้พักผ่อน ก็สุดท้ายปิดจบที่ค่าเข้า หนึ่งพันห้าร้อย รูปีนะคะ ทุกคน ก็เออ happy ก็ได้เนาะ
Happy
จบลงได้ดีนะคะละครเรื่องนี้
Happy Happy เป็นไงล่ะโซนา โดนไปกี่หมื่นล่ะคะวันนี้โซนา
เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำทานกับคนนะคะ หยิบให้ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ รูปีแล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าคนที่มาขอเงินเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มีเศษมีอะไรก็หยิบให้ไปตามกำลังเนาะ อ่ะถึงเวลาค่ะ รุ่งเช้าเดี๋ยวเราจะทำพิธีฮาวานตอน หกโมงนะคะ ตอนนี้วัดก็ยังไม่เปิดนะทุกคน อ่า พิธีฮาวันก็เป็นพิธีอีกหนึ่งพิธีที่จะเปรียบเสมือนการที่เราอัญเชิญพลังของพระแม่นะคะ ลงมาสถิตอยู่บริเวณกองไฟนะคะ ก็จะมีการสุมด้วยไม้มงคล ไม้จันทร์ ไม้มะม่วงนะคะ แล้วก็ทำพิธีและสวดมันตาถวาย บิวก็นำของเข้ามาปลุกเสกทำพิธีในปรำตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะนำของมงคลต่างๆนะคะ องค์พระแม่กาลีฆาฏค่ะ กลับเมืองไทยให้ทุกคนได้บูชากันนะคะ ก็เดี๋ยวเราเปิดตะกร้านะทุกคน ตอนนี้ตะกร้ายังปิดอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดให้ทุกคนบูชานะคะ ใครที่อยากได้ก็รอได้เลยค่ะ เร็วๆนี้เดี๋ยวเปิดตะกร้าให้แน่นอนนะคะ ให้ทุกคนเฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงได้รับพรจากพระแม่กาลีฆาฏกันทุกๆคนเลยนะคะ